สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ ต้อ่นรับทุกท่านเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ครับ ในช่วงตะลุยตลาดรถไปกับวันทูคาอยู่กับบูมและกีตาร์นะครับวันนี้
One two ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันเส้นกาญจนาภิเษกนะคะ เราอยู่กันที่ไหนคุณ
ตอนนี้เราอยู่ที่รถบ้านมาเจริญนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง dealer นะที่ขายรถบ้านจริงๆ
ค่ะ
ผมเช็คมาแล้วนะฮะรถบ้าน 100% แล้วที่น่าตกใจคือหารถบ้านไมล์น้อยๆ มาได้ยังไง
เรามีเพชรด้วยนะวันนี้เดี๋ยวเรามาตามกันใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมก่อนไปชมรถสวยๆเช่นเคยค่ะฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับ
โอ้วันนี้เพชรในตมเลยล่ะ ครับผม
Facebook Fanpage นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง TikTok YouTube ค่ะช่องทางสุดท้ายนะคุณคะใครอยากซื้อรถขายรถวันนี้คุณไม่ต้องเดินทางแล้วหน้าร้อนแบบนี้แค่หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมานะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ one2car ไปเลือกไปขายรถกันได้เลยแล้วการซื้อขายรถเนี่ยจะเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วค่ะ
และอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพด้วยนะครับผมถ้าเห็นโลโก้นี้อยู่ที่รถคันไหนเมื่อไหร่ครับได้ผ่านการตรวจสอบมากกว่า 200 จุดจากทีมงานวันทูคาร์ Inspection เรียบร้อยแล้วนะครับผมรับรองได้ว่าคุณจะได้รถที่ดีไปใช้แน่นอนการันตีโดยทีมงานวันทูคาร์และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรถสวยๆวันนี้เลยดีกว่ารถบ้านมาเจริญเขามีอะไรมาให้เราบ้าง
ใช่ค่ะเริ่มจากคันแรกกันเลยค่ะจากค่ายมาสด้ารถสวยใหม่น้อย
นะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยใช้ไปแค่ 35,000 กิโลเท่านั้นนะฮะกับรถปี 2018 ตกปีละ 7,000 กว่าโลเท่านั้นครับ กับ Mazda 2 1.3 Sport High Connect ตัวนี้นะฮะสิ่งที่ได้ไปถือว่าค่อนข้างจะ Full Option พอสมควรเลยนะครับ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยครับผม แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light พร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นรมดำแม็กสวยนะฮะตัวนี้เป็นแม็กเทาๆดำๆนิดนึงครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ ตัวนี้นะครับผมเป็น 5 ประตูแฮชแบ็กนะฮะซึ่งเป็นทรงที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับกระจก4บานเนี่ยมีกันศาสตร์จาก Mazda มาให้เรียบร้อยนะฮะเข้ามาดูด้านในกันบ้างครับผมตัว Pop Up Display เนี่ยอันนี้ยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเลขไมล์เนี่ยทางรถบ้านมาเจริญเขาการันตีว่าเลขไมล์แท้ 100% นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของมือแรกเนี่ยเอาเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะมาดูออปชั่นด้านในดีกว่านะครับผมพวงมาลัย
ค่ะ
multifunction จัดเต็มครับหน้าจอตรงกลางตรงนี้เป็นกล้องมองหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะฮะภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมเดิน trim แดง
ในส่วนของด้านหลังบอกเลยว่าไม่ได้นั่งลำบากนะแต่ว่าคือน้องอ่ะไม่ได้เล็กขนาดจนนั่งไม่ได้เรารู้สึกอึดอัดช่องสัมภาระเก็บของรองเท้าเสื้อผ้าของคุณผู้หญิงเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ
คือคันนี้ผมต้องพูดเลยว่าเป็นเพชรในตมของที่นี่เลยทีเดียวนะฮะการันตีด้วยว่าคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ 100% ด้วยนะฮะ
รถใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ค่ะถ้าราคามือหนึ่งป้ายแดงบอกเลยว่ามาถึง 600,000 นะคะแต่ถ้ามาที่นี่วันนี้ค่ะราคาพิเศษสำหรับคุณผู้ชมเหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ
เซฟไปได้ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับผมกับ 5 ปี ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถไซส์เล็กอยู่จากค่าย Mazda นะ ราคานี้เป็นแค่ราคาหน้าร้านเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่มาจากวันทูคาแล้วมาที่นี่แจ้งว่ามาจากคลิปนี้ ราคาพิเศษมีให้แน่นอนนะครับผมลองสอบถามได้ที่รถบ้านมาเจริญฮะ
คันที่ 2 มาดูปิกอัพกันบ้างค่ะกับเจ้าแบรนด์ Isuzu อยู่คู่คนไทยมานานแสนนาน
พูดถึง Isuzu ปุ๊บนึกถึงได้แค่รุ่นเดียวคือ D-Max นะครับผมเจ้าคนนี้ฮะ Isuzu D-Max 1.9 Cab 4 นะฮะปี 2017 ครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นปิกอัพที่เหมาะสำหรับท่านที่มีครอบครัว เดี๋ยวมาดูว่า D-Max คันนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมก็จะได้เรื่องความหรูหราเข้ามาเพิ่มเติม ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะฮะส่องสว่างมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็นตัวยกสูงครับผมมาพร้อมกับแม็กขอบ 18 นิ้ว ตรงรุ่นจากค่าย Isuzu ด้านข้างเนี่ยมีกาบบันไดให้ด้วยนะฮะเนื่องจากตัวนี้เป็นตัว Highlander เนาะอย่างที่บอกไปนะครับ liner ด้านหลังเนี่ยมีสภาพการใช้งานบ้างนะฮะแต่ถามว่าเยินไหมไม่เยินนะครับที่นี่เนี่ยเขาเน้นขายตามสภาพจริงๆนะแต่ถ้าถามว่า liner ตรงนี้เปลี่ยนได้ไหมบอกเลยว่าแจ้งทางร้านเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ได้นะครับคราวนี้เข้ามาที่ด้านในดีกว่าครับผมสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยคือเรื่องของความกว้างครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction มี cruise control ให้มีบลูทูธให้แต่ที่น่าตกใจนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้คือเลขไมล์ครับผมรถคันนี้เป็นแค่ 6 ปีนะครับผมแต่เลขไมล์เป็นแค่ 81,000 กิโลเท่านั้นเองครับใครอยากได้ปิกอัพแบบสภาพสดๆนะน่าจัดคันนี้ครับผมแล้วราคาถือว่าน่าคบหาด้วยฮะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของราคานะคะ ถ้าเจ้าคันนี้มือหนึ่งป้ายแดงบอกเลยว่า 700,000 บวกลบนะคุณผู้ชม ผ่านมา 6 ปีค่ะ คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นค่ะ
สภาพดีจริงๆ เลขไมล์แค่ 81,000 กิโลถือว่าน้อยมากๆครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วไม่อยากซ่อมให้เสียเวลา คันนี้น่าสนใจครับ
มาถึงคันที่ 3 ค่ะ แกร่งไม่เกรงใจใครจากค่าย Ford
ครับผมพูดไปอาจจะต้องเบ่งกล้ามตามนะครับผม <laughs> Ford Ranger Double Cab Highlander 2.0 Turbo Limited นะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยแต่ออปชั่นถือว่าค่อนข้างให้มาสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผมภายนอกนะครับปิกอัพสมัยใหม่ฮะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกกระจังหน้านี่ก็สัญลักษณ์ Ford Ranger เป็นสีรมดำด้านตัดกับขอบโครเมียมนะครับก็ให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันนะครับผมล้อแม็กตัวนี้นะฮะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กสายลุยเรียบร้อยแล้วนะบันไดด้านข้างมีให้ด้วยนะฮะเป็นสีดำเหยียบขึ้นลงได้สบายๆนะครับคราวนี้มาดูด้านในดีกว่านะฮะพวงมาลัยได้เป็น multifunction เรียบร้อยฝั่งขวามี cruise control ฝั่งซ้ายบลูทูธนะฮะแล้วก็ควบคุมมัลติมีเดียต่างๆรวมถึงระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะหน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลางตรงนี้ควบคุมทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์หรือว่าจะเป็นเรื่องของกล้องถอยหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนี่นะฮะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีช่อง power outlet สำหรับชาร์จมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางแขนที่วางแก้วมาให้ค่ะ
ส่วนเลขไมล์คันนี้ต้องบอกว่าน้อยเหมือนกันนะฮะไม่แพ้ 2 คันแรกเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้เนี่ยรถปี 2018 นะฮะ 5 ปีใช้ไปไม่ถึงแสนโลเหมือนกันนะครับ 99,000 กิโลเกือบเกือบแสนก็ถือว่าน้อยฮะสำหรับรถปิกอัพอันนี้รถบ้านไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้
ค่ะ
100% อันนี้การันตีครับ
ในส่วนของราคาบอกเลยว่าถ้ามือหนึ่งป้ายแดงนะคุณมาเป็นล้านเลย
หลักล้านนะฮะ
แต่มาที่นี่วันนี้ค่ะ คุณสามารถจับต้องได้แล้วในราคาแค่ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ราคาหายไปเกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะผมว่าใครได้ไปค่อนข้างจะคุ้มเลยทีเดียวและช่วงล่างฟอร์ดถือว่ามั่นใจได้เลยว่าขับมันแน่นอนคันนี้น่าสนใจครับ 2.0 เทอร์โบ
สวัสดีพี่ต้นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ต้นนะครับผมนะครับ
พี่ต้นจ๋าช่วงนี้โปรโมชั่นเด็ดๆมีอะไรบ้างคะ
ครับ โปรโมชั่นเด็ดๆเราตอนนี้นะฮะซื้อรถกับรถบ้านมาเจริญวันนี้จัดไฟแนนซ์เราฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนมีให้เลือกว่า จะฟรีประกันภัย หรือจะมีประกันเครื่องเกียร์ประกันเครื่องเกียร์นี้ก็คือ 1 ปีหรือ 20,000 โล
3คันเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดสมมติลูกเพจผมสนใจเนี่ยนะมาจากวันทูคาร์เนี่ยอันนี้พอจะมีส่วนลดเพิ่มอีกได้ไหมถามไว้ก่อนเฉยๆ
เมื่อกี้เราบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยให้ไปหมดเลย
ว้าว
ให้หมดเอาไปให้หมด
ไม่ต้องเลือกเลย เอาไปทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ
เอาไปทั้งหมดเลยครับ
3 คันนี้นะคุณผู้ชม
ครับ
ประกันชั้นหนึ่งประกันเครื่องเกียร์เฮ้ยนี่ถ้าเกิดว่าวันออกรถนี่ไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะ
ครับผม
โอ้โห
0 บาทครับสำหรับ
0 บาทฮะ
รถโปรโมชั่นเราเลยครับ
ใครอยากดาว0 บาทนี่ไม่ต้องจ่ายเลยปกติต้องจ่ายค่าประกัน
ใช่ครับ
วันนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับผม
สำหรับในส่วนของใครที่อยากมาชมของจริง หรือว่าช่องทางการติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ติดต่อกับเราช่องทาง Facebook รถบ้านมาเจริญกับเข้าช่องทางของวันทูคา
ค่ะ
นะฮะ www วันทูคานะฮะแล้วก็พิมพ์รถบ้านมาเจริญนะฮะหรือจะ add ไลน์กับเบอร์โทร 0942546242 เรายินดีให้บริการที่นี่จะเป็นรถบ้านเน้นรถบ้านการใช้งานน้อยไม่มีอุบัติเหตุหนักรับประกันทุกคัน
ค่ะ
สุดท้ายนี่ฮะอยากจะฝากอะไรถึงลูกเพจผมที่กำลังดูเทปนี้อยู่ไหมครับพี่ต้นฮะ
อยากจะฝากลูกค้าที่อยากจะได้รถบ้านแท้ๆมีการใช้งานที่ไม่หนักและก็ไมล์แท้คุณภาพดีเยี่ยมชมกับทางเรารถบ้านมาเจริญพร้อมด้วยโปรโมชั่นมากมายจากทางเราที่จะให้ลูกค้าถ้าไม่สะดวกมาก็มีบริการวิ่งให้ถึงที่นะครับ
เป็นไงฮะแค่3คันก่อนหน้านั้นก็เห็นแล้วว่าของดีขนาดไหนอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับผมจะมีอีกหลายคันที่ผมไม่สามารถเอามาใส่ในเทปนี้ได้เพราะเวลาไม่พอจริงๆนะฮะแนะนำมาดูของจริงตัวเองครับผมที่รถบ้านมาเจริญนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ